คุณวากได้ แล้วคุณก็คุณก็บอกผมคำหนึ่งเออไปฝึกมานะ ผมก็แป๊บเดียวผมก็ฝึกได้เพราะว่านี่คือแรงบันดาลใจของผม
ผมนึกว่าแต่คุณเพนพี่แนบวางได้ไงพี่แนบวันนั้น
ไม่ไม่ไม่พี่แนท พี่แนทแกก็วากได้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนั้นคือก็ยกไว้เป็นพี่ไง แต่อันนี้คือไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อน
อ๋อ อะไรเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่คนรู้จักเหลืออะไรนะ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องมุกดาหารนะครับผมวันนี้เราดีใจมากนุกกปายดีใจมากที่ได้มาตะวันแดงมุกดาหารวาไรตี้นะครับผม
ย้อนย้อนเวลากลับไปประมาณเกือบสองปีก่อนผมเต้นอยู่หน้าห้างตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยโต๊ะแถวนี้แหละ
อ่ะ ว่าย
ผมนั่งรถมาจากอุบลราชธานีมาเยือนมุกดาหาร โอ้ย
มามาหาเพื่อนเหรอ
ใจ
อ๋อแต่ช่วงนั้นเรายังไม่รู้จักกัน ถ้าเรารู้ถ้ารู้จักกันอ่ะผมคงไม่อนุญาตให้คุณมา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 เต้น้
ยัง โอ ย สุดยอดมากเลยนะชาวมุกดาหารนี่มีแต่คนน่ารักเลยวันนั้นผมมา
เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่มีแต่คนหน้าตาดีๆ มีแต่คนสวยๆ ตอนมา sound check
นั่น ไงนั่นไง โอ
อัน้นี้ความจริง
ฮะ
อิหลี
อืม ก็ ผมยังไม่เคยมาที่นี่นะครับแต่ว่าก็เคยมาอีกอีกที่หนึ่งอ่าแต่ยังไม่เคยที่จะได้มามาที่นี่แต่ครั้งนี้ก็ดีใจที่ได้มากับคนคนนี้
อ่าใช่
คนที่เขา เขาเคยมาแล้วเนาะก็เปรียบเสมือนเขาเป็นเจ้าถิ่นอ่าเคยมาแล้วแต่ว่าไม่ได้มาในในฐานะศิลปินเขามาในฐานะอ่าวัยรุ่นหน้าห้าน
ยอดอ่ะ ตรงนั้นน่ะชั้นสองอ่ะมันจะมีชั้นน่ะพักขึ้นมา
ตรงไหนเอาตรงไหน ตรงไหนตรงไหนเอาตอนนี้
นั่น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 ทางนั้นเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอน ตอนนี้คือมันน่าจะมีพี่ๆที่นั่งโต๊ะเดียวกันกับคุณใช่ไหม
ใช่
โต๊ะไหนคุณคุณชี้พี่พี่เสื้อสีไหน
นั่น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 ชูมืออยู่นั่นเสื้อยีนเลยนะใช่เลย
เขาจูทุกคน
เอ้า
โอ้ย
นั่นแหละผมอยู่แถวนั้นเลย
เสื้อยีนเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
โอ้ ยโต๊ะนั้นสุดยอด โต๊ะอาถรรพ์นะถ้าใครอยู่โต๊ะนั้นแล้วคือต้องเต้นตลอดเลย
เต้นตลอด
ใช่
และเต้นตลอดไม่พอนะครับผม ออกจากนี้หากแตกหากแตน เมา เมา ไม่มีคนเคยเห็นหรอกมีแต่นุกเคยเห็นคนเดียวแหละในมุมของป้ายไป
อะมุมอะไรมุมที่ผมห้ากแตกห้ากแตนเหรอ
ใช่
โอ้ย
ในความคิด
สดสดร้อนร้อนเมื่อวานน่ะคุณไม่เห็นเหรอ
ในความคิดก็คิดอยู่นะเฮ้ยดูว่าเขาแพ้ท้องวะ
ฮะ โอ้ย จะเป็นไปได้จากไหนเหรอ เอา ขึ้นขึ้นได้หน่อยขึ้นได้หน่อย
ขึ้นอะไรอ่ะ
วันนี้วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับไปไปริโอได้มาเยือนมุกดาหาร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ ได้ร้องเพลงก่อนคุณนุกธนดลแล้วเย้ ประเดิมด้วยผลงานเพลงแรกของเราเลยซิงเกิลแรกของเราครับ วันนี้นำมาฝากพี่ๆทุกคนชาวมุกดาหาร บน อีเกิ้ง ไปเลยครับ
บนดวงจันทร์ครับทุกคน
ขอสองมือหน่อยแล้ว
สวยงามสวยงาม